เกิดเป็นเชื้อชาติแห้งอย่าเหม็นสาบคุยกัน เกิดเป็นคนอีสานเฮาให้ฮักแพงกันไว้ ไผเฮ็ดดีให้ซอยยู้ซอยชู้อย่าย้านลื่นไผเฮ็ดผิดให้ซอยแก้ไขแก้ดอกซอยกัน สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน ช่องแห่งข้อมูลข่าวสาร ความบันเทิงของคนมักม่วน มื้อนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับบรรยากาศฟ้าฝนตกในภาคอีสาน แนมไปทางใดก็มีแต่ความเขียวชอุ่มของพืชพันธุ์สร้างความชื่นเย็นหัวใจให้กับผู้พบเห็น มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องการตัดสินใจยุบวงของหมอลำแฟนๆแมนจักรพันธ์ซึ่งเป็นวงที่ตั้งใหม่ยังบ่ถึงปี เมื่อคืนนี้แมนจักรพันธ์มาเป็นแขกรับเชิญในไลฟ์สดกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยงานนี้ก็สิมีบูธจักรพันธ์แมนจักรพันธ์ เจซี มาเป็นแขกรับเชิญในไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดก่อนหน้านั้นพอมีข่าวการยุบวงของแมนจักรพันธ์ออกมา แมนจักรพันธ์เองก็บ่มีความเคลื่อนไหวบ่ว่าใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวหรืออยู่ในเพจของแมนจักรพันธ์เอง มีศิลปินหลายๆคนที่เขามาโพสต์ให้กำลังใจกับแมนจักรพันธ์เมื่อวานนี้แมนจักรพันธ์ก็โพสต์ขอบคุณแฟนๆที่โพสต์ให้กำลังใจ และมีความเคลื่อนไหวของบูธจักรพันธ์และเจซีซึ่งทั้งสองศิลปินนี้ก็เคยอยู่ร่วมวงกับแมนจักรพันธ์ในระเบียบวาทศิลป์ก่อนสิแยกย้ายออกมาตั้งวงเป็นของเจ้าของ โดยบูธจักรพันธ์ไปตั้งวงซ่านเหล่าบันเทิงศิลป์แมนจักรพันธ์ไปตั้งวงหมอลำขวัญใจแฟนๆเจซีออกมาเป็นศิลปินตลกอิสระเจซีและบูธจักรพันธ์ในเร็วๆวันนี้สิมีคอนเสิร์ตซับน้ำตาแมนจักรพันธ์ซึ่งปัญหาหนึ่งก็คือค่าใช้จ่ายในการทำวงบริหารวง โดยแมนจักรพันธ์เองก็บอกว่าเป็นการก้าวเดินที่ผิดพลาดที่ออกมาทำวงช่วงโควิดที่รับงานไว้แล้วก็ถูกยกเลิกงานแสดงบ่ได้ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของคนทำวงใหม่ๆอย่างหมอลำขวัญใจแฟนๆซึ่งการเฮ็ดวงก็ต้องใช้เงินหลายในการขับเคลื่อนการ support บุคลากรในวง เมื่อแสดงบ่ได้ทุนก็ร่อยหรอหมดลงไปนำไปสู่การตัดสินใจสิยุบวงของแมนจักรพันธ์แต่แมนเองก็ยังบ่ตัดสินใจว่าสิไปอยู่วงใดหรือสิลุกขึ้นมาสู่อีกรอบหนึ่งก็เป็นไปได้คือกันมาเบิ่งบรรยากาศของแมนจักรพันธ์ที่อยู่บนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบรรยากาศเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ
แฟนๆให้กำลังใจสำหรับน้องแมนจักรพันธ์
ครับผม
นะครับ เป็นจะได้บักหลาสำบายดี
สำบายดีครับ ขาดแต่แต่เงินใจนะ
สู
จะได้กับฝาก้พี่น้อง
เด้อ น้องขอเป็นแรงใจ ให้ ส่งความห่วงใย จากใจ คนเคยร่วมหวัง หัวไอ้หักเขา สองเฮาจึงแยกกันยาก อยู่บ่ ข่าวมาว่าถูกแฟนยังยี ไอ้ มอง คือว่าละน้องเรื่องของเขาบอกกล้า ก้าวกาย ยังใส่ เบอร์เก่า อยู่เด้อ
มันบรรยายบ่ได้ครับโดยคำเว้าครับ อันนี้น้องๆจากทีมงานหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับมาเสื้อไผ่พี่แมนจักรพันธ์โดยพี่แมนโบฮูนะครับ สู้ครับน้องแมนครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณบอสโจขอบคุณทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ เป็นกำลังใจให้ในค่ำคืนนี้รวมกับ พี่น้องที่อยู่ในไลฟ์สดนี้ ต้องขอโทษขอไปหลายๆด้วยพี่น้องเด้ออาจจะเป็นการดราม่าในบนเวที แต่นี่คือกำลังใจของแม่นที่สิก้าวสู่ต่อไป แม่น สู่มากับคนใจแฟนๆหล่มลุกคลุกคลานมา ยอมรับว่า มันเป็นก้าวอาจจะผิดพลาดเพราะว่า มาก่อตั้งขึ้นช่วงโควิด เจอมรสุมต่างๆนานา ถึกพายุฝนแด ไปงานเล่นบ่ได้แด หลายรูปแบบที่เจอ ซึ่งบอดเองก็คงจะรู้เนาะว่า หลายๆอย่าง กับชีวิตของหมอลำเดินสาย มันบ่ได้ลอยง่ายๆด้วยกลีบกุหลาบ แต่ว่าของอา มันสิยืนหยัดต่อไปได้ก็ย้อนมีกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้อง เคยหักแมนอย่างใด หักแมนตลอดไปได้อพี่น้องเด้อฝากถึง ทีมงานของ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ทุกคน ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับ